คลิปนี้เป็นความตั้งใจจริงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้สร้างคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนคนไทยได้รู้เท่าทันพวกมิจฉาชีพทางออนไลน์เศษสวะสังคมหลากหลายรูปแบบจริงๆเชิญรับชมกันเลยครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตีแผ่สี่มุก
ยอดฮิต
มิจฉาชีพออนไลน์
ภัยร้ายแห่งปี 2024 Hello you I love you so much too much very much เดี๋ยวซื้อของส่งให้ และอาจจะชวน you ลงทุน ระวัง มิจฉาชีพใช้สื่อออนไลน์ สร้างบัญชีปลอม หลอกซื้อของให้ หลอกชวนลงทุน
ฮัลโหล ฮัลโหล นี่เพื่อนเอง จำได้ไหมเพื่อน เอ้ย เดี๋ยวโอนเงินมาให้หน่อยดิ เดี๋ยวขอยืมเงินหน่อย
ระวัง มิจฉาชีพโทรมาอ้างว่าเป็นเพื่อน
ให้ทายว่าใครจำเราได้ไหม หลังจากนั้นหลอกให้โอนเงิน
สารพัด SMS ชิงโชค โปรโมชั่น พัสดุตกค้าง ระวัง มิจฉาชีพจะส่ง SMS ชักชวนให้ชิงโชค อ้างว่ามีโปรโมชั่น พัสดุตกค้าง พร้อมแนบลิงก์หลอกลวง
คุณมีความเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด โอนเงินมาให้ตำรวจตรวจสอบเดี๋ยวนี้ ระวังมิจฉาชีพโทรศัพท์ หรือวิดีโอคอลหาคุณแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ หลอกว่าคุณมีความเกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมาย ให้โอนเงินมาตรวจสอบ หรือหลอกติดตั้งแอปพลิเคชัน
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เห็นกันด้วยนะครับ ทุกวันนี้พนักงานสอบสวนของแต่ละสถานีตำรวจเนี่ยต้องรับเรื่องราวเป็นคดีออนไลน์ประเภทพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่น้อยเลยแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เห็นกันเยอะๆให้คนไทยเราได้รู้เท่าทันมัน อย่าให้มันได้มีที่ยืนที่อยู่ในประเทศไทย ทั้งในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า โดยเฉพาะในความรู้สึกส่วนตัวของผมเอง ผมเกลียดมันมากๆเลย